สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยรักมวยชอบมวยชอบก่อนชกในรายการมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 2567 คู่มวยก็มีดังนี้ คู่ที่ 1 นี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้า Facebook นวพลควายยิม ควายงามจะพบกับเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สคู่นี้ชกกัน 108 ปอนด์ครับ เจ้า Facebook ฝ่ายแดงนี้ก็เป็นลูกชายของเจ้านวพลลูกพระคริสเดิม เป็นมวยเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งลูกหนักลูกแรงลูกขยัน บูสู้5ยก แต่ทรงมวยนี้ไม่เท่าไหร่ความเป็นมวยนี้ไม่เท่าไหร่ได้ลูกบูลูกสู้ส่วนเจ้าเจมส์ศักดิ์ แสงทองค้าแก๊สนี้ก็เป็นมวยทรงคล้ายๆกันครับเป็นมวย จังหวะเตะต่อยเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งบูสู้5ยกเหมือนกันมวยคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สดูว่าจังหวะเหลี่ยมเข่านี้ดูว่าจะตีได้ดีกว่า ความเป็นมวยนี้ดูว่าจะดีกว่าจึงให้เจ้าเจมส์ศักดิ์ แสงทองค้าแก๊สนี้น่าจะเอาชนะเจ้า Facebook นวพลควายงามได้คู่ที่2ของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าทหารเอกนายกเอท่าสาราจะพบกับเพชรพฤหัสศิษย์นายกทวีปพงศ์คู่นี้ชกกัน119ปอนด์ เจ้าทหารเอกนายกเอท่าสารานี้ก็เป็นมวย มีจังหวะเตะต่อยเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่ง ลูกหนักลูกแรงส่วนเจ้าเพชรพฤหัสศิษย์นายกทวีปตะพงศ์นี้ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องจังหวะเตะต่อยมีหมัดมีศอก อาวุธหลากหลาย มวยคู่นี้ ผมยังชอบไปที่เจ้าเพชรพฤหัสศิษย์นายกทวีปตะพงศ์ดูว่าลูกจังหวะฝีมือจังหวะเตะต่อยนี้น่าจะดูดีกว่าความเป็นมวยเหลี่ยมเชิงนี้ดีกว่าจึงให้เจ้าเพชรพฤหัสน่าจะเอาชนะเจ้าทหารเอกนายกเอท่าศาลาได้ในคู่ที่2ครับคู่ที่3รองคู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้ายอดบัวงามลักกี้บันเทิงจะพบกับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่คู่นี้ชกกัน112ปอนด์ ฝ่ายแดงเจ้ายอดบัวงามลักกี้บันเทิงนี้ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดีอาวุธหลากหลายอาวุธรวดเร็ว มีหมัดมีศอก เข่าขวางหน้าดันหน้าดันแทงเสียบเหลี่ยมเชิงดีแต่ช่วงหลังนี้ก็ฟอร์ม drop ลงมาแพ้มาหลายไฟรวดยังแจ้งเกิดไม่ได้ส่วนเจ้าเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่นี้ก็เป็นมวย ฟอร์มสด ฟอร์มแรงเป็นมวยเข่าปั้มดีแข็งแรงแข็งแกร่งเข่าแหลมยัดไส้เข่าแหลมแทงเจ็บ มวยคู่นี้ ผมยังชอบไปที่เจ้ายอดบัวงามลักกี้บันเทิงดูว่าเที่ยวนี้น่าจะแจ้งเกิดได้น่าจะใช้ลูกมีหมัดมีศอกเข่าขวางหน้าค้ำ หน้าเข่ามีตีมีโต้ น่าจะใช้เหลี่ยมเข่าที่เหนือกว่าน่าจะชนะเจ้าเพชรประภาพรเพราะดูว่ากระดูกมวยนี้เป็นรอง และดูว่าเป็นมวยที่ยังไม่เก่งเท่าไหร่จึงให้เจ้ายอดบัวงามเที่ยวนี้น่าจะแจ้งเกิดได้ คู่ที่ 4 คู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชร น้ำงาม VK เข้าใหญ่จะพบกับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์คู่นี้ชกกัน 125 ปอนด์ มวยคู่นี้ก็เคยต่อยกันมาแล้วเป็นทางฝ่ายเจ้าปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นี้เคยเอาชนะมาได้ช่วงต้นปี 67 ที่ผ่านมาเจอกันวันนี้ผมยังดูว่าเจ้าปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นี้น่าจะใช้ลูกเข่าแหลมแทงเจ็บ มีหมัดมีศอกเข่าด้านหน้าดันแทงเสียบ น่าจะเอาชนะเจ้าเพชรน้ำงาม VK เข่าใหญ่ที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะเตะต่อยจังหวะฝีมือครบเครื่อง มีศอกเสริมแต่ดูว่าช่วงหลังนี้ร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดน หนักๆนี้ไม่ค่อยได้จึงให้เจ้าปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นี้น่าจะเอาชนะย้ำแค้นได้อีกครั้งมวยชอบ 80% นี้ ชอบไปที่เจ้าเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สคู่ที่ 1และมวยชอบ 90% นี้ชอบไปที่เจ้าปานเพชรเล็กสจเล็กปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์คู่ที่ 4 คู่เอก